สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle GoAway วันนี้พี่วิทย์ก็เพิ่งซ้อม weight เสร็จนะครับทุกคน เดี๋ยว คลิปของพี่วิทย์วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมหลังจากการซ้อมนะครับ เดี๋ยวพี่วิทย์จะพาทุกคนไปกินอาหารกัน ส่วนจะเป็นอะไรเดี๋ยวฝากติดตามครับ ก่อนรับชมคลิปของพี่วิทย์วันนี้ฝากไว้ก่อนเลยคือสปอนเซอร์พี่วิทย์ผู้สนับสนุนของช่องพี่วิทย์นะครับก็คือ Iron Tech ที่สุดของความแข็งแกร่ง เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะหาซื้อเครื่องออกกำลังกายไว้สำหรับออกกำลังกายที่บ้านนะครับ หรือว่าซื้อฝากคุณพ่อแม่ปู่ย่าท่านออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพ ก็สามารถเข้าไปอุดหนุนสินค้าของ Iron Tech กันได้นะครับ มีตั้งแต่ accessory มีสินค้า home use อย่างเช่นลู่วิ่งจักรยานชุดยิมอะไรต่างๆสามารถเข้าไปอุดหนุนสินค้าของ Iron Tech กันได้นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเพื่อนๆมี budget สำหรับการทำธุรกิจฟิตเนสหรือว่าซื้อเข้าองค์กรสโมสรต่างๆ ก็สามารถไปอุดหนุนสินค้าที่เป็นเกรด commercial ที่รองรับการใช้งานนานๆอย่างธุรกิจฟิตเนสนะครับ ก็ต้องใช้สินค้าที่มีความแข็งแรงตอบโจทย์ในตัวการใช้งานนะครับ จะได้มีสินค้าจะได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับผม และถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะมีน้ำหอมดีๆนะครับไว้สำหรับเพิ่มบุคลิกภาพนะครับ อีกตัวหนึ่งของสปอนเซอร์ช่องพี่วิทย์ก็คือมนตาเทพนั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายมูนะครับ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ใช่สายมูก็ได้นะครับ สามารถเข้าไปลองทดสอบกลิ่นของมนตาเทพได้ครับ เป็นน้ำหอมที่มีการปลุกเสกลงคาถาอาคมจากเกจิอาจารย์ดังๆนะครับ ก็ช่วยเพิ่มหรือเสริมในเรื่องของมนต์เขาเรียกอะไรบุญบารมีช่วยเสริมบุคลิกภาพต่างๆ ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนับถือโชคลางนะครับ สามารถไปลองกันได้เลยนะครับพี่วิทย์ได้ลองกลิ่นของน้ำหอมมนตาเทพมาสักประมาณเกือบ2 เดือนแล้วพี่วิทย์ก็รู้สึกชอบนะครับในความกลิ่นเลยทีเดียว เพราะว่ารู้สึกฉีดแล้วเป็นสายสปอร์ตแมนได้ครับก็คือมีกลิ่นที่เย็นโล่งสบาย แล้วก็ติดทนนานนะครับหลายชั่วโมงฉีดครั้งเดียวก็อยู่ได้เกือบทั้งวัน ก็ลองเข้าไป สั่งซื้อก็ได้นะครับทุกคนเอาละขอบคุณมากเดี๋ยวติดตามชมคลิปวันนี้กันครับ
มาทุกคนตอนนี้พี่วิทย์ก็หลังจากซ้อม weight เสร็จเดี๋ยวจะพามา
ดีมาก
ชิม
ใช่ใช่อยู่นั่น
เราหลาย
คือ
ๆ เมนูของส้มตำที่ร้านเจเล็กครับ
ไม่คือต้องเมมไว้ เพราะว่าช่วงนี้
ก็จะเป็นร้านขายผลไม้ที่ไม่ใช่ผลไม้อย่างเดียวทุกคนนี่อย่าง
call center ชอบโทรมา
background ด้านหลังพี่วิทย์เลย มีผลไม้มากมายหลายชนิด
ลำไยร่วงเหรอ
แล้วก็
โอ้โห เอางั้นเลยนะ
เมนูใหม่หรือว่า product ใหม่ของทางร้านเจเล็กก็คือจะเป็นส้มตำนะครับเดี๋ยววันนี้พี่วิทย์จะพาทุกคนไปชมกันว่าแซ่บขนาดไหนอีหลีไหมเดี๋ยวติดตามนี่น้องมาเข้ามาหน่อยดิเร็วนี่เห็นไหม
มึงตำดิเออกูจะออกกล้อง
นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าส้มตำฝีมือน้องๆจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวพี่วิทย์จะไปเจาะลึกแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้รับชิมกันเนาะ
มึงให้กูตำได้ไงอ่ะ กูจะออกกล้องให้กูตำ เออ
โอเค เดี๋ยวติดตามเข้าไปชมข้างในกันเดี๋ยวพี่ไปสัมภาษณ์เจเล็กให้เจเล็กครับ ว่างแล้วใช่ไหม
อ่า โอเคว่างแล้ว
รบกวนตรงนี้หน่อย
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน
ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาขออนุญาตรีวิวส้มตำร้านเจเล็กเห็นว่าเป็น product ใหม่ที่มีไอเดียยังไงถึงเริ่มทำส้มตำครับ
ที่ร้านเนี่ยลูกน้องเป็นคนลาวเยอะก็คือลูกน้องเนี่ย ชอบกินส้มตำแล้วก็เราก็ชอบกินเนี่ยไอความชอบเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ้ยตอนแรกเราตำกินกันเองก่อน
อ๋อ
แล้วพอกินเออเข้าท่าไว้อร่อยอ๋อ
สรุปแล้วคือเจ๊ตำเองหรือว่าน้องตำ
เออน้องตำก่อน
น้องคนลาวตำแล้วอร่อย
น้องคนลาวตำก่อนอร่อย
เลยว้าวขึ้นมาว่าอยากทำธุรกิจส้มตำเสริม
อ่าเลย อยากเออลองใช่อยากทำเสริม
อ๋อ
คราวนี้ก็พอเสร็จแล้ว ก็พอทำอร่อยก็เริ่ม
อยากขายละ
อยากขาย
กินกันเรียกว่ามั่นใจฝีมืออยากขาย
ใช่อยากขาย
แล้ววันนี้มั่นใจขนาดไหนเนี่ยให้ผมชิมเนี่ย
เอาต้องลองดูสิงานนี้
ผมนี่ เดี๋ยวนี้เป็นนักชิมไปแล้วนะ
เอ้ยไม่กลัว
ไม่อร่อยนี่คือบ่นอกเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเขาเรียกหน้าตาของตัวส้มตำร้านเจ๊เล็กกัน
ไม่ต้องใจ โอเคนี่กำลังตำเลย
เดี๋ยววันนี้พี่วิทย์จะเจาะแล้วก็อินเสิร์ตให้ดูว่ามีอะไรบ้างแล้วก็น่าทานยังไงแล้วก็จะชิมให้ทุกคนได้รับชมกันว่ารสชาติเป็นยังไงครับทุกคน
พี่เติม ถ่าย อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งฝนยังไม่ตกให้ถ่ายให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวรอใส่เครื่อง
แล้วไปยืนทำไมอ่ะ
ปั๊บ
ทำงาน ไปยืนบังก็ทำไมอ่ะมานี่
ที่ไปพากเสียง
นี่ก็ต้องใส่เสื้อสวยๆ เสื้อนี่ไม่ใช่ ใส่เสื้อสวยๆ
ครับทุกคนตอนนี้พี่วิทย์ก็มาคอยส้มตำแล้วก็น้องเขาตำเริ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่วิทย์จะให้เห็นใบหน้าอันหล่อเหลาของมือตำส้มตำที่พี่วิทย์จะชิมวันนี้ครับมาครับมา ให้น้องเริ่มเสิร์ฟเลยเอาอะไรเสิร์ฟบนโต๊ะเลยลูก
ครับ
นี่อันนี้ส้มตำอะไร
อันนี้คือตำผลไม้
ตำผลไม้อะไร
ผลไม้รวม
ผลไม้รวมแต่ไม่มีพวกเนื้อสัตว์กุ้ง
กุ้ง มีกุ้งเข้าผสมด้วยนิดนึงแต่งหน้า
อ๋อเฮ้ยสวยมากอ่ะอันนี้หน้าตาดี
แล้วก็อันนี้ปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ใช่
โอเคน้ำ
มี
สีโคตรดูน่ากินมากทุกคนนัว
แล้วก็มี
อันนี้คือตำไทยแน่นอน
ตำไทยเนี่ย
อ๋อนี่หน้าตาดีมากครับทุกคนเส้นอันนี้เป็นเส้นสับเนาะ
สวย ใช่เสร็จ
อ๋อเส้นใหญ่เยอะ
ก็เนี่ยอ้าว
อันนี้ก็ตำอะไรนะตำไอ้ข้าวโพด
ใช่ ข้าวโพดแต่มีกุ้งสดผสมนิดนึง
มี โอ้อันนี้คือสำหรับคนชอบสายแซ่บๆทุกคน
นี่ตักแก้ว
อ๋อมาเดี๋ยว พี่วิทย์ขอเชิญเจเล็กแล้วก็น้องมานั่งทานด้วยกันแหละ โอเคทุกคนตอนนี้พร้อมแล้วตอนนี้ก็อันนี้คือจะเป็นเจ้าของร้านเจเล็กนั่นเอง ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการซื้อผลไม้ก็มาที่ร้านเจเล็กที่ท่าน้ำนนท์ได้แล้วก็ปัจจุบันนี้เมนูใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือส้มตำแล้วก็ไอ้พวกอะไรนะต้มแซ่บพวกคอหมูย่างเนาะสามารถมาสั่งได้แล้วก็นี่มือตำของเราน้องสุดหล่อพี่น้องชาวลาวนั่นเองเดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วก็ลองชิมกันมาเริ่มเลย
ได้ได้ เอาเลยเอาเลย
พร้อมแล้วทุกคนตอนนี้พี่วิทย์ก็จะมาลองชิมดูพี่เจ๊จะให้ผมชิมอะไรก่อนเลยเมนูไหนไหนมือตำอ่ะ
อ้าว
ทำละ
เริ่มต้นตำไทย
ตำไทยก่อน
ตำไทยก่อนใช่ไหมมาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัก
ตำไทยก่อน
แบ่งชิมมา ไม่ช้อนกลางนะ ตรงนี้เลยโอ้โหชิมพอ
โอเค ตำไทยตำไทย
ป๊าบนี่ทุกคน
นี่ลองดู
มาครับตำไทยพี่น้อง
มามามา
น้องอะไรชื่ออะไรแนะนำได้นะสามารถมาเชิญชวนมาลองชิมฝีมือของเราได้นะพูดกับจอเลย
ซื้อแอปเปิลครับพี่
เออ ลองมาชิมฝีมือผมได้นะบอกเลย
เริ่มละ มา
สีสันน่าทานครับทุกคนมาดับ
60
60
เออ เฮ้ย
อืม
ตำไทยนัวทุกคน ไม่หวานแบบ หวานเลี่ยนนะ หวานแล้วก็มีความเผ็ดแบบขึ้นมาเลยหอม เฮ้ยเอารสชาติ local แบบจัดจ้านทุกคนอร่อย จี๊ด เอ๊ะ ขออีกคำ เผ็ดว่ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ดทุกคนพี่วิทย์ใช้คำพูดแบบคนนั่นๆนะ
เผ็ดเหรอ เผ็ดเหรอ
เผ็ดขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม
แต่อร่อย ขออีกคำหนึ่งน้ำหน่อย
อ่ะลองน้ำด้วย
คำทีนี่คือรีวิวชิมนะทุกคนยังไม่ได้กินจริงจังแต่ดูพี่วิทย์ตักคำโตๆมา
ไง
แซ่บ ดีอ่ะ คือปกติพี่วิทย์ไม่ค่อยชอบกินนี่นะตำไทยพี่วิทย์มันออกหวาน แต่ว่าของน้องเขาเป็นคนที่แบบ ปรุงรสชาติได้แบบเรียกว่าอะไรจัดจ้านครับทุกคนแซ่บมากอร่อย อันนี้พี่ให้เลย10ใช่ไหมพี่ให้ 9.5 9.5 พี่ให้เลยอร่อยอันนี้น้องฝีมือดีมากต่อไปอะไรดี
อ้าว
อ่ะตำผลไม้
ตามผลไม้รวมเนี่ย จะมีกุ้งผสมด้วยนิดนึง
ตักเสิร์ฟพี่ก็ได้มา
เดี๋ยวผมตัดเสิร์ฟให้
ให้ความควรตักเสิร์ฟ ดูนะครับทุกคน
ให้กุ้งไปก่อน
ช็อต กุ้ง
แล้วก็มีผลไม้
อันนี้คือตำผลไม้นะครับทุกคนแล้วก็มีกุ้ง น่าจะกุ้งขาวใช่ไหม
กุ้งขาว
กุ้งขาวกุ้งขาวใช้กุ้งขาว
เดี๋ยวมาลวก
เดี๋ยวดูกุ้งก่อนสดไหม
กุ้งใหม่
กุ้งสดทุกคนเด้ง ไม่มีกลิ่นคาวอร่อยอันนี้กุ้งเขาลวกมาแบบสุกกำลังดีครับเด้งเลย
กระโดดมา
ไม่มีน้ำเหรอ
เดี๋ยวน้ำให้นิดนึง
ๆมี น้ำปลาร้าด้วย
ใส่น้ำปลาร้านะเน้นน้ำปลาร้า
เขี่ยพริกก่อนเลยอันดับแรก มา
อ่า
ตำผลไม้ทุกคน มีฝรั่งกับองุ่นแล้วที่เห็น
องุ่น ลองชิมเลย
อ่ะ
อ่า
พี่ลอง
อันนี้เป็นองุ่นแม่มด องุ่นแล้วแต่ฤดูนะ แล้วก็องุ่นกินลิ้นจี่
เจ๊ผมว่าอันเนี้ย คือได้ความอร่อยของผลไม้อยู่แล้วแต่ผมว่า จานเนี้ยออกหวานกว่าจานนู้นนะ
ลอง
ออกหวาน
พี่ว่า แต่ รสชาติอร่อยก็อร่อยกลมกล่อม
อืม
เพราะว่ามันจะออกหวานออกหวานผลไม้
นัว มันหวานผลไม้ขึ้นแล้วรู้สึกว่าน้ำที่เรากินเข้าไปอ่ะมันไม่เผ็ดจี๊ดเหมือนไอ้ตัวนี้ แต่อย่างตำไทยอ่ะ มันเผ็ดแต่ว่ามันเผ็ดแบบอร่อยทุกคนพี่วิทย์บอกว่าเผ็ดกลางๆแบบอย่างพี่วิทย์เป็นคนที่ไม่ทานเผ็ดแต่อร่อยเลยอ่ะ
ความเผ็ดสั่งได้
สั่งเผ็ดได้เพราะน้องเขาเป็นคนที่แบบตำไปชิมไปทุกครกทุกคน
อืม
ดีต่อไป
ผลไม้หน่อย
จานไหนมา
ลองต่อเลย
อันนี้เก็บไป อันนี้เราตำมาแค่4 จานนะเพราะวิทย์เองชิมไม่ไหวแล้วเมื่อวานนี้ก็กินไปหนักเลยไปคอนเทนต์กินต้มตำมา
นี่เลย
ตักมาเสิร์ฟมา อันนี้คืออะไร
น้ำปลาร้า
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าทุกคนจานนี้ นะ
อืม
ขอบคุณครับ น้ำหน่อยน้ำหน่อย ปูไม่ต้องดูน้ำก็รู้แล้ว โอ้โหพริก
อืม
เหมือนเดิม <coughs> ชิมไปสองคำหูเริ่มอื้อแล้วอะ
<laughs> ก็ทำเผ็ดปานกลางๆนะ
อร่อย
ใช่
แต่อร่อยอร่อยจานแรกนี่โดนเลยอร่อยเลย อ่ะ อืม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตำเองกินเองปรุงเอง
อืม อืม
อืม
อร่อยทุกคนนัวเฮ้ยวันนี้น้องฝีมือแบบโชว์เต็มที่อร่อยเลยทุกคนพี่วิทย์ชม อืม ปูปลาร้าก็รสดี
อร่อยทุกวันนะคะ
ฮะเจ๊ว่า
อร่อยทุกวัน
อร่อยหวานใช่ไหมฝีมือคงที่แล้ว
ใช่
ถึงมั่นใจเปิดร้าน
ใช่
มาเปิดเพิ่มทุกคนเปิด product เพิ่มแต่ร้านเหมือนเดิม อันนี้คือต้องบอกว่า เขามีการจัดแบบเขาเรียกอะไรโต๊ะกินกันง่ายๆครับในร้านขายผลไม้นั่นเองทุกคนสามารถที่จะมาแวะกินที่นี่ก็ได้หรือว่าซื้อใส่ถุงกลับบ้านก็ได้แต่ถ้าเกิดจะให้วิทย์แนะนำกินที่ร้านอร่อยกว่า บางทีซื้อแบบปรุงมาแล้วใส่เครื่องมาแล้วไปกินที่บ้านบางทีรสชาติไม่เหมือนเดิม
ใช่
ต่อไปจานที่สี่โอ้โหจานนี้เผ็ดว่ะ
<laughs>
ตำปูปลาร้าเผ็ดกว่า
ลืมไปว่าพี่วิทย์มาน่ากิน
ทุกจานเลย โอ้ยเผ็ดแต่อร่อย
แต่ต้องบอกว่าไม่เผ็ด
อ่ะ อันนี้สุดท้ายเลย
มา อันนี้จานที่สี่ครับทุกคนเป็นอะไรเอ่ย
ข้าวโพดเนี่ยข้าวโพด
ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดข้าวโพด
สดๆเลยอันนี้คือข้าวโพดสดๆนะไม่ได้
ไม่ผ่านกระบวนการทำให้สุกใช่ไหม
คือมันสุกอันนี้
อ๋อมันสุกแล้ว
ข้าวโพดปิ้งข้าวโพดปิ้ง
อ๋อเฮ้ย เป็นข้าวโพดย่างทุกคนเพื่อให้เพิ่มความหอม มันจะดึงความหวานของข้าวโพดได้ดีขึ้นนะ
เอาปรุงกันไหมแกะด้วย
ได้นี่
อ่า
สำหรับตำข้าวโพดย่างทุกคนอันนี้มีทุกวันไหม
นี่
มีทุกวันใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากกินตำข้าวโพดย่างนะครับเรามาลองชิมดูมันจะมีความหอมนะเพราะว่าพี่วิทย์เองเป็นคนที่ชอบกินข้าวโพดย่างอยู่ แล้วก็ on top เขาเรียกอะไรใส่กุ้งอันนี้กุ้งสด มันก็เป็นกุ้งดองป่ะ
อันก็คือกุ้งสด กุ้งสดที่เรามาแกะกินนี่แหละ
กินเลย
ใช่
ไม่ต้องดอง
เดี๋ยวไม่ดองคือมันล้างน้ำล้างโซดาเลยให้มัน
ไม่ ดองไม่ดอง
ให้มันสะอาด
จะได้ดับกลิ่นไม่ให้มีกลิ่นคาว
ลองดูครับอันดับแรกเดี๋ยวพี่ลองชิมกุ้งก่อนเลย คือกุ้งสดนะทุกคน มาลองดู เด้งเลย กุ้งดี ต่อไปครับมา ขอน้ำหน่อยน้ำกับข้าวโพดครับนัวๆ มา ชิมครับ
กินอย่างอร่อย อืม
สี่จานที่วิทย์ชิมทั้งหมดแล้วครับ พี่วิทย์บอกเลยว่า ถ้าเพื่อนๆชอบในเรื่องของความหอมๆอบอวลเหมือนกลิ่นไหม้นิดๆนะ ตำมะละกอย่างตำข้าวโพดย่าง ดีงาม คนที่ชอบหวานนิดๆเผ็ดหน่อยๆกลมกล่อม คนไม่กินเผ็ดมากกินได้ก็คือตำไทยอร่อยเลยน้องตำดีมากแล้วก็ถ้าเกิดจะกินแบบ healthy หน่อยก็คือตำผลไม้ครับทุกคนมีกุ้งแบบลวกสุกแต่ถ้าเกิดใครอยากจะกินแบบนัวแซ่บขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ตำปูปลาร้าครับโดนแน่นอนทุกคนบอกเลย วันนี้ก็ประมาณเท่านี้พี่วิทย์มารีวิวให้ก็พี่วิทย์การันตีว่าอร่อยดูจากหน้าพี่วิทย์เหงื่อแตกแล้ว บอกเลยว่ารสจัดจ้านอร่อยมากก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านครับสำหรับการกินส้มตำถ้าใครเป็นคอนี้ก็ตามมาชิมกันได้ครับหรือว่าจะโทรสั่งกับเจ๊เจ๊ให้เบอร์ไว้หน่อยครับ
ใช่ครับ081จ้า838 2449
เดลิเวอรี่ได้ไหมเจ๊ยังผูกกับเดลิเวอรี่หรือเปล่า
มีค่ะมีค่ะแต่ต้อง search เข้าไปในเจ๊เล็กผลไม้นะคะ
อ่า
ผูกกับ Grab กับ LINE MAN ไว้
อ๋อโอเคก็วันนี้ประมาณเท่านี้ครับก็เป็นการรีวิวสั้นๆของพี่วิทย์ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงก็ติดตามคอนเทนต์ต่อไปครับของพี่วิทย์ขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอให้ นี่เหลือของจริง
โอ้โหเผ็ด แต่อร่อยอันนี้พี่ชมจริงๆอร่อยเราตามดีเปิดร้านได้เลย
เผ็ดแซ่บ
จริงๆเราเป็นเจ้าของร้านส้มตำได้เลยว่าทำอร่อย แต่
ได้
ของพี่เป็นคนที่ชอบนี่มะละกอเป็นแบบมะละกอสับ